ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคย และเราอยู่กับ WarMachine เช่นเดิม ซึ่ง deck WarMachine ในวันนี้ก็คือ deck Ramp War นั่นเอง นำ WarMachine นะฮะมาเล่นกับ deck Ramp ดูซิว่าจะเก่งเทพเจ๋งแค่ไหน ก็ขอแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกครับเป็น Blade ครับ หนึ่งสามนะเก่งอยู่แล้ว เราเอามาทิ้งใบทางขวาด้วย เราเล่นกับเฮล่ากับโคเวอร์เซฟทำให้ Blade จึงน่าสนใจมากๆครับผม ต่อมาเป็น Ebony Maw ห้าหนึ่งเจ็ด เก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ condition เขาที่ใช้ยากก็คือเล่นหลัง turn สามไม่ได้ แล้วก็ลงไปแล้วเนี่ยลงการ์ดเพิ่มไม่ได้ จึงเหมาะกับการนำมาเล่นกับ WarMachine มากๆเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็น Electro ครับ สามสอง นะครับ เปิดตัว ramp จี้หนึ่งแล้วก็เล่นการ์ดได้แค่หนึ่งใบต่อ turn ก็เป็น deck ramp ก็ต้องใส่ Electro อยู่แล้วนะ ส่วนความสามารถหนึ่งใบต่อ turn เนี่ยเราใส่ Sandman มาเล่นด้วยกันได้ แล้วก็ถ้าเรามี WarMachine เนี่ยเราสามารถเล่นการ์ดได้ตามใจชอบนะ ตรงนี้จะทำอะไรเราไม่ได้เลยนั่นเอง ต่อมาเป็น Corvus Glaive ครับ สามห้า ทิ้งสอง ramp หนึ่ง ก็เล่นกับเฮล่ากับ deck ramp ได้ดีอย่างเสมอมาครับผม ต่อมาเป็น Lady Sif Lady Sif นี่ก็เอามาทิ้งใบใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็น Magneto Giganto หรือว่า Infinaut นั่นเอง ต่อมาเป็น WarMachine ครับ WarMachine เป็นการ์ดใบใหม่ซึ่งเก่งมากๆนะตอนนี้ เพราะว่าเปิดตัวเนี่ยเราสามารถเล่นการ์ดได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะโดนขัง โดนปิด โดนนู่น โดนนี่ โดนนั่น ซึ่ง deck เราเนี่ยเอาจริง WarMachine เก่งมากๆ เพราะว่ามี Ebony Maw ครับที่เล่นกับ WarMachine ได้อยู่แล้วนะ Giganto Infinaut ก็โดน WarMachine แก้ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Electro กับ Sandman เนี่ยการเล่นการ์ดแค่ใบเดียวเนี่ย WarMachine เขาก็แก้ได้นะครับ ไม่ว่ายังไงเราก็เล่นการ์ดได้ตามใจชอบแน่นอน เราจะไม่โดนกักแค่หนึ่งใบแน่นอนครับทำให้น่าสนใจมากๆเลยนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Professor ครับ ก็เป็น ห้า จี เอามาปิดล็อกดาวน์พื้นที่นะ เราเล่น WarMachine อยู่แล้ว การใส่ Professor ก็น่าสนใจมากๆครับใบหนึ่งเลย ต่อมาก็เป็น Sandman Sandman ก็ deck ramp นะ Sandman ใส่กันอยู่แล้ว ปกติทำให้เล่นได้แค่ใบต่อ turn นะ ต่ออีกฝ่ายด้วยนะ ต่อมาเป็นเฮล่า เฮล่าก็เราใส่แพ็กเกจ discard มาทั้ง Blade ทั้ง Lady Sif ทั้ง Corvus Glaive ไง ซึ่งใส่เฮล่ามายังไงก็เก่งครับ ต่อมาเป็น Magneto Magneto เป็น drop หกที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วมั้งถ้าไม่นับ Doctor Doom นะ เพราะว่าเขาเป็น หก จี้ สิบสอง power ซึ่งแรงมากๆ แล้วก็ป่วนอีกฝ่ายได้ด้วยนะ ดึง สามสี่ จี้มาครับ ต่อมาเป็น Giganto Giganto นี่ก็เป็น drop หกที่แรงเหมือนกัน แต่ว่าลงได้แค่ทางซ้าย ซึ่งการเราใส่ WarMachine มาเนี่ยทำให้ Giganto ลงไหนก็ได้นั่นเอง ต่อมาเป็นใบสุดท้ายเป็น Infinaut ครับ drop หกที่แรงที่สุดในเกมนะ ก็นั่นแหละ ถ้าเราไม่เล่นการ์ด turn หน้าถึงจะเล่นได้ WarMachine ก็แก้ตรงนี้ได้ดีเลยนั่นเองครับผม ยี่สิบ power จุกๆ ส่วนภาพ deck นี้เนี่ยเอาแรงสุดๆเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเล่น Electro ไว้ใช่ไหม แล้วก็เราก็เล่น WarMachine Turn เท่าไหร่ turn ห้า turn หกเนี่ยเราจะเล่น Infinaut คู่กับ Ebony Maw ได้ เราจะไม่ติด condition ใดๆทั้งสิ้นครับ ทำให้เราสามารถ push ยี่สิบ power แล้วก็เจ็ด power ใน turn สุดท้ายได้ด้วยนะ ทำให้สามารถเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ดีเลยเช่นกัน มา ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนชวนให้กันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผม เปิดเกมนี้ครับด้วย location อย่าง Monster Metropolis turn สามเรามี play ให้เล่นแล้ว เป็น Electro ไม่ก็ Lady Sif เขาเล่นมาเป็นซาบูครับ นี่เขาเล่น drop สี่ได้ไวนะ Pegasus Project โอ้ my god
หวัดดี
Infinaut เลยไหมล่ะ หรือจะเป็นโปรเอ็กคู่ Electro แบบนี้ครับ ใช้ได้นะ ผมชอบ ผมอยากโปรเอ็กมากกว่า ถ้าแพ้เดี๋ยวเรา WarMachine เติม ชิวๆครับ เป็นเดบลี่นะ อัพซอฟครับ เดบลี่ แล้วก็เดอะฮูดครับ อิเล็กโตรครับ อย่างนี้เราสบายแล้วไปทางขวา เพราะว่าเราเป็น Professor X ยังไงล่ะ เราผ่าเล่น Infinaut แล้วกัน ใช่ เล่น Infinaut ดีกว่า แล้วเธอสุดท้ายก็เป็นแมกนิโตครับ
หวัดดี
หวัดดีเราเปิดทีหลังหมดแล้ว turn นี้ เพราะฉะนั้นไม่น่าแพ้
หวัดดีเจ้าเข้าใจภาษาที่ข้าพูดไหม
แล้วก็ปิดด้วยแมกนิโตเลย ชิวๆ เกมนี้ไม่เกินความสามารถของเรา เป็นซะว่าเขาจะฮาร์สมาร์ทลูเคสนี่ช่วยได้ไหม มาดูกันนะครับ เป็นแคนนอนบอลกับเดมอนซึ่งก็ไม่ไหว จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ เปิดเป็นอาสมแห่งเวท เรียกได้ว่าเหมาะเจาะกับ deck เราเลยนะ ซึ่งเรามี WarMachine ไง โอเค น่าจะ bye bye WarMachine แล้วอย่างนี้ ครับเทอร์เรเนียครับ ให้หินมาสี่ใบ สะพรึงกันเลยทีเดียว คลินิก โอ้โห ต้องมี WarMachine อะเอาจริงนะ ที่จริงน่าเล่นที่ทางขวานะน่าเล่นที่คลิน แต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่นอ๋อเขาก็เล่นกลางนะเป็นเดดล็อกนะ ผมเชื่อมั่นว่า WarMachine จะขึ้นมาใน turn นี้ครับวาร์ป คอสเกป ก็ไม่แย่ ไม่แย่มั้ง ต้องได้เฮล่าป่ะงี้ ได้เฮล่าจะดีมากๆ แต่ WarMachine ดีกว่า ยังพูดคำเดิมว่า WarMachine ดีกว่า เพราะว่าการันตีชนะได้เลย location หนึ่งนะครับ มันเล่นไม่ได้ตั้งสอง location แต่เจอ Subterranea คุมกำเนิดซะอย่างนั้น เหมือนเขาก็จะลำบากใจเหมือนกัน เหมือนจะเป็น deck destroy ใช่ไหม เจอปิดโลสองที่ก็ก็เศร้าอยู่อะ อ้าว เป็น Phoenix Force เหรอ มี Ghost Spider แล้วก็มีแพ็กเกจทำลาย ใช่ แต่เขาเลือกที่จะทำลายหินนะ โอ้โห เราทิ้งหินแมกนิโต้ไป ไม่เป็นไร ไหม WarMachine มาครับผม ไม่น่าเชื่อจัดไปเลย แต่ก็ยากกว่าดีนะ เวนอมครับกินเข้าไปอีก อยากได้เฮล่าได้ไหมครับ เพราะว่าเราเล่นการ์ดได้แค่ใบเดียวอะ เรา Ramp มาแล้วอะจากการแลกอิเล็กโตไม่ใช่การแลกอะไรหรอก โอเค การที่เราเล่นอาสมแห่งเวทน่าจะเสี่ยงไป เราจะแพ้สองพื้นที่นี้ได้ เราน่าจะต้องเล่นที่เดียว ก็คือที่คลิน เขาไม่น่ามีเจฟ ถ้าเป็นเด็ก Phoenix Force เนาะ ถ้าเราไม่ Ramp อิเล็กโตเราชนะแหละ เอาอีโบนี่มออินฟินอร์สบาย แต่ แบบนี้ก็ไม่แย่ ไม่ดูได้ อ้าวเขายอมแพ้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกครับ ออกมาเป็นวอร์เมีย ก็ดี ถ้าเรามีอิเล็กโต โอเค เอลิเซียม เซียมทิ้งแมกนิโต้ปะ หรือโคสเกฟ โคสเกฟก็ไม่แย่ ทิ้งสองใบ Ramp วาร์ปวาร์ป โอเค บายบายแซนแมน หูถ้าได้แซนแมนนี่ น่าจะดีป่ะ เขาเป็นโฮป อือฮึฐานทัพลอสเซียโบครับ WarMachine ป่ะ อ่านก่อนได้ ไม่รีบ เราแล้วมาแล้วก็มีเอลิเซียมอ่ะ หวังว่าฐานทัพเขาจะไม่ทำลายเอลิเซียมนะ ทำลายวอร์เมียฮะ โห เขา Ramp เต็มที่ฮะ โอเค ดีเลยดีเลย นี่เราเปลี่ยนแผน
หวัดดี
อินฟินอต อินฟินอตขวาดิ Giganto ซ้ายโธ่
หวัดดี
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แต่เขามีซาบูผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะใส่ชางชีมาเตะสักตัวหนึ่งนะ เป็นไนท์คอลเลอร์ครับกับเขาออฟซิเดียน
สวัสดี ยินดีที่ได้พบ
นี่ยินดีที่ได้พบ เล็กโตมา อืม ยากอยู่ top deck ที่แย่คือเบลดกับโปรเอ็กป่ะ ถ้าได้อีโบนี่มอร์ผมจะเล่น WarMachine turn นี้ครับ เพื่อให้เล่นอีโบนี่มอร์คู่กับ Giganto ได้ แต่ทางกลับกันถ้าเป็นเฮล่าเนี่ย เราก็เล่น Giganto ไปเลยดีกว่า Giganto ดีกว่าแหละ แรงกว่าครับ เขายัง ramp อย่างต่อเนื่องฮะ เป็นคิตตี้ไพรกับ WarMachine ฮะ โอ้โห เขาน่าจะปิดด้วยอินฟินอตไหมงี้ เขาปิดด้วยอินฟินอตได้ครับ top deck Professor X ที่ไม่ดีที่สุดที่เราหวัง โอเค ผมว่ามาชินขวา หรือที่ไหนดีวะ เขามีกี่จี้ เขาลงมาสองใบป่ะ เป็น WarMachine กับคิตตี้ไพร turn นี้เขาจะมีเจ็ด Energy แปด Energy นี่ แอปก็บอกอยู่นะ ข้างบน แปดจี้ พร้อมเอลิเซียม พร้อมกับการ์ดบนมือถึงสามใบ เอาจริงก็ยากนะ ในการที่จะชนะ แต่ว่าเราศรัทธา ยี่ห้า ยี่สิบ อืม ไม่เล่นกลาง มา ยังไง
หวัดดีเจ้าเข้าใจภาษาที่ข้าพูดไหม
นี่ไงกะแล้วอินฟินอตขวา แล้วยังไง นี่เราเล่นถูก โอ้โห เฉือนชนะมาได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
แล้วมากันอย่างต่อเนื่องครับผม เกมนี้เปิดโลแรกเป็นแลบชูริ ซึ่งไม่แย่นะ เราเป็นเด็กใบใหญ่ แล้วเหมือนตอนนี้เราจะเจอหนุ่มจืดเองครับ สวัสดีครับผม เราก็รอเล่นเอ็กโตไหม มันก็เล่นเรดี้ซิปอยู่แล้ว เทิร์นสาม ถ้าให้ดีสุดอยากได้โคสเกปครับ แต่ถ้าสามเล็กโตสี่ก็แซนแมน เอาแค่นี้เลยนะ
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โห สแนปมาอย่างดุดันครับ งั้นเรา เอเล็กโตกลางไหม โอ้ได้ราวาน่า โอเค เอเล็กโตกลางปะ เนกาทีฟ แล้วเราก็โปรเอ็กเลย ที่ฮาร่านี่แหละ จัดไป เทิร์นหน้าเราเล่นเป็น WarMachine ไม่ก็แซนแมนแล้วกันดูก่อน แต่ว่าเพราะว่าเขาเป็น negative อะผมอยากเล่นแซนแมนมากกว่า
ฉันคือ ไอออนแมน
ยังไงดี หรือเราแมกนิโต้ ไม่ Giganto ล่ะ ถ้าเรา WarMachine เราเล่นอีโบนี่มอคู่ drop หกได้นะ เก่งกว่า มิสทีขวาครับ อีกใบหนึ่งล่ะ
ฉันคือไอออนแมน
เป็นไวท์ไทเกอร์นะ อือฮึ โอเค ผมเล่นอีโบนี่คู่ Giganto ได้ ทางขวาเราจะเป็น นี้สี่ อันนี้สิบเอ็ด เป็นสุโห ก็ยากอยู่ดีนะ ถ้าเขาเป็น negative ที่ combo ติด แต่ซ้ายยากอยู่แล้ว เขาเป็นแลบทูรี่เลยอะ น่าจะมีแค่ play นี้ ที่เราไหว อย่างไว้ซะ เขาโดน negative zone นะ เขาเล่นเยอะ เขาก็ลดเยอะ ผมว่าเราพอไหว ยังมีหวัง ไปดูได้ โห อานิม
เฮลไฮดรา
แล้วยังไงต่อ อานิมทำไม ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพราะอย่างนั้นทำให้เราชนะมาได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
แล้วมากันที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกในที่หนึ่งครับออกมาเป็นแมนชั่นสัตว์ลีไม่มีผล เขาก็ไม่มีผล โอเค โลสองเป็นฮาร่า เบลด โอ้โห ไม่ดีทิ้ง WarMachine เนาะ turn สามเลดี้ซิปก็เสี่ยงที่จะทิ้งเฮล่าไปเหมือนกัน เผื่อเราอยากเล่นเฮล่า ต้องทิ้งแมกนิโต้อะ ได้ไหมอะ หรือ top deck อิเล็กโตอะไรก็ได้ สักอย่าง โคสเกป ปั๊บ โอเคเลย อย่างนี้โอเคเลย โคสเกปฟังครับ ไม่เอาเฮล่านะ หมายถึงเก็บเฮล่าไว้บนมือนะ เล็งคนอื่น ทางขวาสี่ใบใครก็ได้ ไปครับ โคสเกป โอเค แต่ถ้าทิ้งใบใหญ่จะขอบคุณมาก โอเค เราเบลดต่อเลยเนาะ ทิ้งแม่งอินฟินอตไปเลย turn หกเราเฮล่าได้สบายใจเฉิบ แต่เลดี้ซิฟที่ชุบมาก็จะทิ้งแมกนิโตเราอะ ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ต้องทำ โห โอเค ทางซ้ายเขาเต็มแล้ว เราขอให้เฮล่าชุบทางซ้ายให้ชนะพอ ไม่ขอมาก ไปครับ แบ็กไนท์ครับ กับ WarMachine เราเป็นเฮล่าเลย
จงกลับมา
WarMachine เหมือนกัน
เหล่าสมุนของข้า
เทซิปตัดแมกนิโต้ไป แล้ว อินฟินอตเกิดกลางทำไม ทางขวาก็ได้ไหมเรา โอเค Giganto ไป ถ้าเราไม่โดนชางชีเราก็ชนะ นี่ไง จี จี ครับ
ชัยชนะ